ตอนที่ สามพันสามสิบห้า ไข่ยีนในตำนาน เจอแล้ว ในที่สุดข้าก็หาเจอ มีคนมากมายที่ต้องตายไป แต่ในที่สุดพวกเราก็หาเจอ ในถ้ำใต้ดินอันมืดมิด มีน้ำตกที่เกิดจากแม่น้ำใต้ดินไหลลงมา ถ้าลองมองดูดีๆ จะเห็นว่าน้ำนั้นเป็นสีแดงเหมือนกับเลือด มีคนแปดคนยืนอยู่ข้างน้ำตก พวกเขาทุกคนจ้องมองลงไปในน้ำ ขณะที่พวกเขายืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายของพวกเขาก็สั่นไหวด้วยความตื่นเต้น มิสเตอร์หยาง สิ่งที่อยู่ในน้ำนั้น ใช่สิ่งนั้นไหม ชายวัยกลางคนมองไปที่ผู้อาวุโสที่มีผมสีขาว เสียงของเขาสั่นรัวขณะที่เขาถามขึ้นมา ผู้อาวุโสคนที่ถูกเรียกว่ามิสเตอร์หยางนั้นมองไปรอบๆ เขามองอยู่สักพักก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ที่นี่ต้องเป็นรังของมังกรโลหิตไม่ผิดแน่ มันเป็นสถานที่ที่ชีพจรของพระเจ้าดังและชัดเจนมากที่สุด มันต้องมีไข่ยีนระดับท็อปอยู่ภายในอย่างไม่ต้องสงสัย อย่างเดียวที่ข้าไม่รู้ก็คือว่ามันจะใช่ไข่ยีนของราชาซินที่พวกเราตามหาหรือเปล่า มิสเตอร์เหมิงจำเป็นต้องไปหาความจริงด้วยตัวเอง ข้าเชื่อว่ามันต้องเป็นที่นี่ไม่ผิดแน่ ที่นี่ต้องเป็นสถานที่ที่ราชาซินฝังไข่ยีนเอาไว้ ไข่ยีนต้องอยู่ภายในน้ำนั้น รีบลงไปและหยิบไข่ยีนขึ้นมา มิสเตอร์เหมิงเห็นแสงสีแดงภายใต้น้ำตก ดังนั้นเขาจึงบอกให้คนอื่นรีบไปเอามันขึ้นมา ถึงแม้พวกเขาจะหวาดกลัว แต่ด้วยอำนาจของมิสเตอร์เหมิง พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากกระโดดลงไปในน้ำ พวกเขาว่ายไปหาแสงสีแดงที่อยู่ใต้ผิวน้ำ มีเพียงแค่มิสเตอร์เหมิงและมิสเตอร์หยางที่ยืนดูอยู่ด้านบน ในเวลาไม่นานทั้งหกคนก็ขึ้นมาจากน้ำ พวกเขาช่วยกันนำวัตถุสีแดงที่อยู่ในน้ำขึ้นมา มันคือไข่ที่มีขนาดใหญ่ถึงสามฟุต ในตอนที่ไข่ถูกนำขึ้นมา แสงสีแดงก็หายไปจากน้ำ มีเพียงแค่ไข่ที่ยังคงเรืองแสงสีแดงออกมา ไข่ยักษ์ดูงดงามเหมือนกับหยกสีเลือด ขณะที่มองไปยังไข่ยักษ์ที่งดงามและประหลาดนั้น ทุกคนดูเหมือนจะถูกครอบงำด้วยความโลภ มิสเตอร์เหมิงตื่นเต้นซะจนเริ่มจะพูดไปเรื่อยๆ จะต้องใช่แน่ๆ นี่ต้องเป็นไข่ยีน ราชาซินกำเนิดขึ้นมาด้วยเลือดที่ไม่ดี ในตอนที่เขายังเด็ก เขามักจะถูกรังแก หวานเอ๋อน้องสาวของเขามีเลือดที่พิเศษมากๆ เพื่อจะช่วยพี่ชาย หวานเอ๋อได้มอบเลือดของตัวเองให้กับราชาซิน หลังจากนั้นพวกเขาก็สร้างอาณาจักรซินขึ้นมา แต่เนื่องจากหวานเอ๋อสูญเสียเลือดของนางไป นางจึงกลายเป็นคนป่วยที่ฝึกวิชาไม่ได้ ต่อมานางก็เสียชีวิตไป ถ้าหวานเอ๋อไม่ได้สูญเสียเลือดของนาง นางก็ไม่มีทางล้มป่วยแบบนั้น ราชาซินคงจะต้องโทษตัวเองในเรื่องนั้น ความทุกข์ใจต่อการตายของหวานเอ๋อทำให้เขาเป็นบ้า เขาพยายามทุกทางเพื่อที่จะทำให้หวานเอ๋อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง <laughs> ทุกคนรู้ว่าอาณาจักรซินนั้นกำลังค้นหาความเป็นอมตะ แต่ผู้คนไม่เคยรับรู้ว่าจริงๆแล้ว เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เขาทำทั้งหมดนี้ก็เพื่อหวานเอ๋อ ราชาซินค้นพบไข่ยีนระดับท็อปในตำนานนี้ เขาหวังว่าพลังยีนของมันจะทำให้หวานเอ๋อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่คนที่ตายไปแล้วก็ไม่อาจจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งได้ เมื่อไม่มีหวานเอ๋ออยู่ ทั่วทั้งโลกก็ดูไร้ความหมายสำหรับราชาซิน เขาทิ้งไข่ยีนนี้เอาไว้ บรรพบุรุษของข้าเป็นราชองครักษ์ที่เคยติดตามราชาซิน เขารู้ว่าราชาซินไม่ได้เอาไข่ยีนออกไป และไม่เคยกลับมาที่นี่อีกครั้ง แต่บรรพบุรุษของพวกเราไม่ได้รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ พวกเขาพยายามค้นหามาเป็นเวลานาน หลายต่อหลายรุ่น และในที่สุด ข้า ข้าก็พบไข่ยีนนี้ ด้วยไข่ยีนนี้แล้วก็ ตระกูลเหมิงจะกลายเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงอีกครั้ง <laughs> หลังจากที่พูดจบ มิสเตอร์เหมิงก็หัวเราะออกมา ก่อนที่มิสเตอร์เหมิงจะหยุดการหัวเราะ คนในทีมของเขาก็ส่งเสียงร้องขึ้นมา ทั้งหกคนที่ลงไปเก็บไข่ยีนขึ้นมาจากน้ำนั้น ลงไปนอนกลิ้งกับพื้น และกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มิสเตอร์เหมิงและมิสเตอร์หยางตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น คนของพวกเขากำลังดิ้นไปมา และร่างกายของพวกเขาก็เริ่มจะเน่าเปื่อย มิสเตอร์ ช่วย ช่วยพวกเราด้วย พวกเขาดิ้นรนอย่างเจ็บปวด และพยายามยื่นมือไปขอความช่วยเหลือจากมิสเตอร์เหมิง แต่หลังจากพูดได้ไม่กี่คำ ร่างกายของพวกเขาก็เน่าเปื่อย กลายเป็นกองเลือดหกกอง มันไม่มีแม้แต่เส้นผมของพวกเขาหลงเหลืออยู่ มิสเตอร์เหมิงและมิสเตอร์หยางตกใจ พวกเขาลองตรวจสอบน้ำของน้ำตกเรียบร้อยแล้ว และพวกเขาก็ไม่พบอะไรผิดปกติ ด้วยเหตุนั้นการที่จู่ๆเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา จึงเป็นอะไรที่แปลกมากๆ มิสเตอร์เหมิงรู้สึกดีใจที่เขาไม่ได้สัมผัสกับน้ำของน้ำตก มิสเตอร์หยางได้โปรดช่วยข้านำไข่ยีนนี้กลับไป มิสเตอร์เหมิงพูดกับมิสเตอร์หยาง ใบหน้าของมิสเตอร์หยางดูขื่นขม เขายิ้มแห้งๆออกมา มิสเตอร์เหมิง ข้าเป็นแค่มิสเตอร์ ข้าไม่ได้ฝึกวิชา มิสเตอร์หยางไม่ต้องกังวล พวกเขาตายเพราะพวกเขาสัมผัสกับน้ำโลหิตนั่น ตัวไข่ยีนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร มิสเตอร์หยางไม่จำเป็นต้องไปกลัว ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ทำไมนายไม่แบกมันไปเองล่ะ มิสเตอร์หยางคิด ถึงแม้เขาจะคิดแบบนั้น แต่มิสเตอร์หยางก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ ภายใต้การจับตามองของมิสเตอร์เหมิง เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเดินเข้าไปหาไข่ยักษ์ที่ดูเหมือนกับหยกแดง ถึงแม้ไข่ยักษ์จะสะอาด และไม่มีน้ำโลหิตอยู่บนผิวของมัน แต่มิสเตอร์หยางก็ไม่กล้าจะสัมผัสกับมันตรงๆ เขาถอดเสื้อออกและใช้มันพันรอบๆไข่เพื่อยกมันขึ้นมา แต่ทันทีที่เขาออกแรงก็มีเสียงแตกดังขึ้นมา ผิวไข่ยักษ์ที่เหมือนกับหยกนั้นแตกร้าว และรอยร้าวนั้นก็แพร่กระจายไปทั่วเปลือกไข่ มิสเตอร์หยางและมิสเตอร์เหมิงตกใจ แต่หลังจากสงบใจได้ มิสเตอร์เหมิงก็พูดอย่างตื่นเต้นว่า พระเจ้าช่วยตระกูลเหมิง ข้าไม่เคยคาดคิดว่าไข่ยีนจะฟักในตอนนี้ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ภายในไข่ยีนในตำนานนี้คืออะไรกัน มิสเตอร์หยางมองไข่ยีนที่แตกร้าวและพูด ราชาซินเป็นราชาผู้ก่อตั้งอาณาจักรซิน มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาเป็นเวลานานแล้ว ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเขาจึงกลายเป็นแค่ตำนาน ถ้าตำนานเป็นเรื่องจริงแล้วก็ ไข่ยีนนี้จะฟักยีนเลสหายากให้กับพวกเรา ขณะที่พวกเขาพูด เสียงแตกของไข่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ในตอนที่รอยร้าวแพร่กระจายไปทั่วผิวของไข่ยักษ์ เปลือกไข่ก็แตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และหล่นลงบนพื้น มิสเตอร์หยางและมิสเตอร์เหมิงมองสิ่งที่อยู่ภายในไข่ด้วยดวงตาที่เบิกกว้าง พวกเขาอึ้งไป มีชายที่อายุราวๆยี่สิบปีอยู่ภายในไข่ยักษ์นั้น เขามีผมสีดำและผิวที่โปร่งใสเหมือนกับคริสตัล เขาขดตัวราวกับว่าเขากำลังหลับไหลอยู่ มนุษย์ ยีนเลดมนุษย์ มิสเตอร์เหมิงตื่นเต้นจนเสียงของเขาสั่นรัว ตอนที่ สามพันสามสิบหก หนึ่งหมัด หานเซินรู้สึกราวกับว่าเขาเพิ่งจะได้เพลิดเพลินกับการหลับไหลที่แสนสุข เขารู้สึกดีจนเกือบจะร้องออกมา หานเซินลืมตาขึ้น และสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าทำให้เขารู้สึกแปลกใจ เขาไม่สามารถเข้าใจสถานการณ์ได้ในทันที หานเซินจำได้ว่าชุดเกราะคริสตัลสีดำนั้นลากเขาลงไปในอุโมงค์ตรงกันข้าม จนกระทั่งเขาหมดสติไป มันเหมือนกับว่าชุดเกราะคริสตัลสีดำต้องการจะฆ่าเขา แต่หานเซินคิดว่าตัวเองคงจะต้องตายแน่ๆ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น มันเหมือนกับว่าเขาแค่หลับไหลไป ในตอนที่หานเซินตื่นขึ้นมา เขาก็สังเกตเห็นว่าตัวเองเปลือยเปล่า และขดตัวอยู่ในเศษซากของเปลือกไข่ วานเอ๋อหายตัวไป และมีชายวัยกลางคนยืนอยู่ตรงหน้าเขา คนคนนั้นจ้องมองมาที่ร่างกายของเขาด้วยสายตาที่ละโมบ ในหัวของหานเซินมีหลายคำผุดขึ้นมา หื่นกาม เก และแว่นตา หานเซินมองชายวัยกลางคนที่ค่อยๆเดินมาหาเขาขณะที่พึมพำ เจ้าเป็นของข้า เจ้าเป็นของข้า ไปลงนรกซะ ไอคนวิปริต หานเซินคิดแต่เขาไม่ได้พูดอะไร เขาง้างหมัดเพื่อเตรียมจะชกใส่ชายวัยกลางคน ในตอนที่ชายวัยกลางคนเห็นหานเซินง้างหมัด ใบหน้าของเขาก็ดูตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม ขณะที่พูดขึ้นมาว่า ยีนเลดมนุษย์ ยีนเลดมนุษย์ที่หายาก ข้าอยากรู้จริงๆว่ามันมีธาตุอะไรกัน ตำนานบอกว่าไข่ยีนของราชาซินเป็นธาตุกาลเวลาและอวกาศ ถ้านี่คือยีนเลดมนุษย์ธาตุกาลเวลาและอวกาศแล้วก็ หลังจากที่เขาเติบโตขึ้น มันก็มีโอกาสที่เขาจะยึดครองวิหารพระเจ้า และสร้างอาณาจักรของตัวเองได้สำเร็จ มิสเตอร์เหมิง ระวัง มันมีบางสิ่งผิดปกติ มิสเตอร์หยางที่อยู่ใกล้ๆพยายามจะพูดเตือน ไม่ต้องกังวล เจ้าคิดว่ายีนเลดมนุษย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ จะทำอะไรข้าได้อย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์เหมิงไม่สนใจคำเตือนของมิสเตอร์หยาง เขาไม่รู้สึกถึงพลังจากหมัดของหานเซิน มิสเตอร์เหมิงคิด ไม่ว่ายังไงเราก็ต้องเอาเขามาเป็นของตัวเองก่อน หลังจากนั้นเราก็จะสั่งสอนเขา ยีนเลดมนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ เราจะปล่อยให้ข่าวนี้รั่วไหลออกไปไม่ได้ เราคงจะเก็บมิสเตอร์หยางเอาไว้ไม่ได้ ทันใดนั้นเขาก็ปลดปล่อยพลังและยื่นมือออกไปเพื่อรับหมัดของหานเซินร่างกายของมิสเตอร์เหมิงขยายใหญ่ขึ้น หัวของเขามีเขางวงงอกออกมา และเส้นผมของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกับเหล็ก ร่างกายของเขาดูแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก และมันก็มีออร่าที่น่าทรงพลังปลดปล่อยออกมา แต่ในตอนที่มือของเขาสัมผัสเข้ากับหมัดของหานเซินสีหน้าของมิสเตอร์เหมิงก็เปลี่ยนไป เขาไม่มีโอกาสจะโต้กลับ มือของมิสเตอร์เหมิงถูกบดขยี้โดยหมัดของหานเซินและหมัดพุ่งต่อไปถูกที่อกของเขา ร่างกายของมิสเตอร์เหมิงถูกส่งกระเด็นออกไป ชนเข้ากับกำแพงจนระเบิดออกและกลายเป็นรอยเลือดบนกำแพง มิสเตอร์หยางอ้าปากค้าง เขาตกตะลึง เขาตกตะลึงไปเมื่อเห็นมิสเตอร์เหมิงกลายเป็นรอยเลือดบนกำแพง เขาแทบไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่ได้เห็น เขาสัมผัสได้ว่ามันมีบางสิ่งผิดปกติ แต่เขาไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่สำคัญว่ายีนเลสจะมีระดับสูงขนาดไหน แต่ในตอนที่มันเพิ่งจะกำเนิดขึ้นมา มันจะไม่แข็งแกร่งอะไรมากนัก ถึงแม้ทารกของยีนเลสระดับสูงจะแข็งแกร่งกว่าทารกของยีนเลสทั่วไป แต่มันก็ไม่สามารถที่จะแข็งแกร่งขนาดที่สามารถเปลี่ยนร่างกายของมิสเตอร์เหมิงให้กลายเป็นรอยเลือดบนกำแพงได้ในหมัดเดียวแบบนี้ มิสเตอร์เหมิงเป็นยอดฝีมือระดับสูงมากๆของเมือง Ancient God ถึงแม้เขาจะไม่ใช่ยีนเลสแต่เขาก็เหนือกว่าคนส่วนใหญ่ ยีนเลสที่เพิ่งเกิดขึ้นมาไม่มีทางฆ่าเขาได้อย่างง่ายดายในหมัดเดียว มิสเตอร์หยางเชื่อว่าถ้าเขาเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่น มันก็คงจะไม่มีใครเชื่อคำพูดของเขา ทำไมเขาถึงอ่อนแอแบบนี้ หานเซินมองกำปั้นตัวเองด้วยความประหลาดใจ เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าอีกฝ่าย เขาคิดว่าชายวัยกลางคนคนนั้นดูค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่อีกฝ่ายกลับอ่อนแอมากๆ และไม่สามารถทนหมัดหมัดเดียวได้ ความจริงแล้วนั่นเป็นแค่หมัดธรรมดาของหานเซินในตอนที่หานเซินชกออกไป เขาตั้งใจจะจับตัวอีกฝ่ายเอาไว้ เพื่อถามหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในตอนนี้ ใครจะไปรู้ว่าในตอนที่เขาเริ่มใช้วิชาจีโน่ เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัว มันทำให้เขาต้องยับยั้งพลังของตัวเองและลดแรงหมัดลง หมัดที่เขาชกออกไป จึงเป็นเหมือนกับหมัดที่ชกใส่น้ำที่มีแรงต้านทานที่สูงมากๆ แต่หมัดแบบนั้นกลับทำให้ชายวัยกลางคนที่ดูแข็งแกร่งตัวระเบิดอยู่ดี หานเซินไม่กลัวการฆ่าคน แต่เขากลัวการฆ่าคนดี ด้วยเหตุนั้นเขาจึงต้องการจะถามคำถามก่อน โชคร้ายที่สถานการณ์กลายเป็นแบบนี้ไปซะแล้ว เขารู้สึกแย่ขณะที่หันไปมองมิสเตอร์หยางที่อยู่ใกล้ๆ มิสเตอร์หยางรู้สึกหวาดกลัวอย่างที่สุด เมื่อครู่นี้หานเซินฆ่ามิสเตอร์เหมิงในหมัดเดียว ภาพที่น่ากลัวนั้นทำท้องฟ้าใสของเขาปั่นป่วน ตอนนี้เมื่อหานเซินมองมาที่เขา เขาก็รู้สึกหวาดกลัว ราวกับว่าเขากำลังถูกมองโดยราชาปีศาจ มิสเตอร์หยางขาอ่อนและล้มลงไปบนพื้น เขาฉี่ราดออกมา หานเซินขมวดคิ้ว เขาต้องการจะใช้ศาสตร์ตรงเสียนเพื่อตรวจเช็คอีกฝ่าย แต่ในตอนที่เขาใช้ศาสตร์ตรงเสียน เขาก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวอีกครั้ง มันเหมือนกับว่ามีภูเขาลูกใหญ่มาทับตัวของเขา ทำให้เขาไม่สามารถใช้วิชาจีโน่ได้ หลังจากที่หานเซินยับยั้งวิชาจีโน่ของตัวเอง แรงกดดันประหลาดก็หายไป นี่มันหมายความว่า เรามาที่อีกโลกหนึ่งอย่างนั้นเหรอ หานเซินคุ้นเคยกับความรู้สึกนี้ในตอนที่เขาใช้พลังของเลือดสีฟ้า ร่างกายของเขาก็ถูกปฏิเสธโดยกฎของจักรวาลจีโน่ แต่มันไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ หานเซินลองดูอีกหลายครั้ง และค้นพบว่าการคาดเดาของเขานั้นถูกต้อง พลังของโลกนี้ปฏิเสธเขา แต่มันไม่ได้ปฏิเสธเขาซะทีเดียว ถ้าเขาไม่ได้ใช้วิชาจีโน่หรือพลังมากจนเกินไป โลกใบนี้ก็จะไม่ปฏิเสธร่างกายของเขา ตอนนี้เราพอจะเข้าใจแล้ว นี่ควรจะเป็นโลกที่ซินซิลเกิดขึ้นมา ร่างกายของเรามียีนของซินซิลอยู่ ร่างกายของเรามียีนของซินซิลอยู่ ดังนั้นเราจึงไม่ถูกปฏิเสธ แต่ในโลกนี้ วิชาจีโน่ของจักรวาลจีโน่นั้นถูกปฏิเสธ สถานการณ์ของเราเหมือนกับซินซิลในจักรวาลจีโน่ หานเซินรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หานเซินรู้สึกดีใจ ในตอนแรกเขากลัวว่าโลกที่ซินซิลจากมาจะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมาย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น อย่างน้อยๆ ชายสองคนที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็อ่อนแอมากๆ พวกเขาไม่มีโอกาสจะต่อสู้กับหานเซิน ถ้าซินซิวเข้าไปในจักรวาลจีโน่ได้ เราก็ควรจะกลับไปที่นั่นได้เช่นกัน สิ่งที่สำคัญในตอนนี้คือการหาข้อมูลเกี่ยวกับโลกใบนี้ บางทีเราอาจจะพอหาข้อมูลเกี่ยวกับซินซิวได้ เมื่อคิดได้แบบนั้น หานเซินก็หันไปมองมิสเตอร์หยางที่ตอนนี้ตัวสั่นอยู่บนพื้น ตอนที่ สามพันสามสิบเจ็ด พบวิหารพระเจ้าอีกครั้ง ภูเขา Ancient Big God เป็นภูเขาที่เก่าแก่ ถึงแม้ชื่อของมันจะฟังดูคล้ายกับเมือง Ancient God แต่มันไม่ได้เป็นที่ตั้งของเมือง ความจริงแล้วเมือง Ancient God แค่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับภูเขาเท่านั้น หานเซินสวมใส่ชุดสีดำและตามมิสเตอร์หยางไปที่เมือง Ancient God เขามองทุกสิ่งทุกอย่างภายในเมืองด้วยความอยากรู้อยากเห็น ทุกอย่างในเมือง Ancient God นั้นเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหานเซินมันเป็นเมืองที่ทันสมัยมากๆ ความจริงแล้วแทนที่จะเรียกว่าเมือง มันเป็นเหมือนกับปราการสมัยใหม่มากกว่า ภายในเมืองมีทั้งรถและยานอวกาศจำนวนของพวกมันไม่ใช่น้อยๆเลย มันมีบางสิ่งที่หานเซินไม่เข้าใจสำหรับเมืองที่ทันสมัยแบบนี้ มันกลับอยู่ในยุคของจักรวรรดิ เมือง Ancient God อยู่ใต้อาณานิคมของอาณาจักรซิน หน่วยที่เล็กที่สุดในอาณาจักรซินคือเมือง มันไม่มีการแบ่งจังหวัดหรือประเทศ ทุกเมืองจะขึ้นตรงต่ออาณาจักรซิน และแต่ละดวงดาวจะมีเมืองแค่เมืองเดียวเท่านั้น สิ่งที่แปลกก็คือ นอกจากเทคโนโลยีที่ทันสมัยแล้ว ทุกคนจะมีสัตว์เลี้ยงชนิดต่างๆ อยู่ข้างกายพวกเขา จากสิ่งที่มิสเตอร์หยางบอก สัตว์เลี้ยงของแต่ละคนถูกเรียกว่ายีนเลส พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากไข่ยีน หานเซินเองก็ออกมาจากไข่ยีนเช่นเดียวกัน และไข่ยีนที่เขาฟักออกมานั้นก็ดูเหมือนกับเป็นระดับสูง หานเซินมองไปรอบๆ เขาเห็นยีนเลสชนิดต่างๆมากมาย มันมีทั้งเสือ สิงโต ช้าง และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ อีกมากมาย บางคนมีตั๊กแตนสีเขียวยักษ์เป็นยีนเลสของพวกเขา หานเซินไม่สามารถใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนเพื่อสแกนหายีนเลสและเรียนรู้เกี่ยวกับพวกมันได้ การมองจากรูปลักษณ์ภายนอกของพวกมันนั้น ไม่สามารถบอกอะไรกับเขาได้มากนัก ข้างหน้านี้คือวิหารพระเจ้าของเมือง Ancient God มิสเตอร์หยางชี้ไปข้างหน้าและยิ้มขณะที่พูด หานเซินมองไปที่ทิศทางที่มิสเตอร์หยางชี้ออกไป เขาหรี่ตาและสังเกตเห็นว่าวิหารพระเจ้านั้นตั้งอยู่ใจกลางของเมือง Ancient God มันถูกสร้างขึ้นมาจากหินสีม่วง และดูเก่าแก่มากๆ รูปทรงของวิหารนั้นดูแปลกประหลาด เมื่อมองดูจากระยะไกล มันดูเหมือนกับดอกไม้สีม่วงขนาดยักษ์ บนประตูของวิหารสลักเอาไว้ว่า วิหารอีวิลโลหิตก็อด ชื่อและรูปร่างของวิหารนั้นเป็นบางสิ่งที่หานเซินคุ้นเคยอย่างมาก มันทำให้หานเซินคิดไปว่า นอกจากเรื่องที่มันไม่มีธงพระเจ้าแล้ว วิหารนี้เหมือนกับวิหารพระเจ้าของอีวิลโลตัสไม่มีผิด หานเซินต้องการจะเดินเข้าไปข้างใน เพื่อดูว่ามีรูปปั้นของอีวิลโลตัสอยู่ไหม แต่มิสเตอร์หยางดึงเขากลับด้วยสีหน้าที่เป็นกังวล เจ้าจะทำแบบนี้ไม่ได้ วิหารพระเจ้าเป็นรากฐานของเมือง พวกมันเป็นสถานที่สำคัญที่สุดของเมือง เจ้าเมืองจึงให้ยามเฝ้ามันอยู่ตลอดเวลา คนธรรมดาจะเข้าไปไม่ได้ มันจะเปิดให้เข้าเฉพาะวันเปิดโลหิตชีพจร มีเพียงแค่ผู้คนที่มีอายุที่เหมาะสมเท่านั้น ถึงจะได้เข้าไปรับการอวยพรภายในวิหารพระเจ้า เพื่อเปิดโลหิตชีพจรของพวกเขา ถ้าอย่างนั้นอีกนานแค่ไหนกว่าจะถึงวันเปิดโลหิตชีพจร หานเซินไม่รีบร้อน ถึงหานเซินจะยังมีพลังอยู่ แต่จักรวาลนี้ปฏิเสธพลังของเขา เขาไม่สามารถใช้พลังอย่างเต็มที่ในการต่อสู้ได้ จากที่มิสเตอร์หยางบอกกับเขา จักรวาลของโลกใบนี้ถูกเรียกว่าจักรวาลจีโน่เช่นเดียวกัน ภายในจักรวาลประกอบไปด้วยเจ็ดอาณาจักรด้วยกัน อาณาจักรซินเป็นหนึ่งในนั้น และผู้ก่อตั้งอาณาจักรซินขึ้นมา คือคนที่มีชื่อว่าซินซิว นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ดังนั้นราชาของอาณาจักรซินในตอนนี้เป็นทายาทของซินซิว ถ้าซินซิวคนนั้นเป็นคนเดียวกับที่หานเซินรู้จัก และในยุคสมัยของซินซิว เขาไม่สามารถปกครองทั้งจักรวาลได้ นั่นก็หมายความว่าอาณาจักรอื่นทั้งหกจะต้องไม่ด้อยไปกว่าอาณาจักรซิน และราชาของแต่ละอาณาจักรก็คงจะไม่ได้อ่อนแอไปกว่าซินซิว หานเซินเป็นคนจากอีกโลกหนึ่ง เขาจึงถูกปฏิเสธโดยกฎของโลกใบนี้ ในโลกนี้ก็คงจะมีจีโน่ฮออยู่เช่นกัน บางทีจีโน่ฮอของโลกนี้คงจะพยายามกำจัดเขา เหมือนอย่างที่จีโน่ฮอของโลกที่หานเซินจากมา พยายามกำจัดซินซิว หานเซินมีแผนจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลจีโน่ที่เขาอยู่ในตอนนี้สักก่อน หลังจากนั้นเขาถึงจะตัดสินใจว่าต้องทำอะไรต่อ เขายังไม่ต้องการจะทำตัวเป็นจุดเด่น และดึงดูดความสนใจของจีโน่ฮอ ตำนานของซินซิวและหวานเอ๋อเป็นสิ่งที่หานเซินได้ยินมาจากมิสเตอร์หยาง เขาจึงได้รู้ว่าซินซิวเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรซิน ถ้านี่คือโลกปฏิสสาร มันเกี่ยวข้องอะไรกับจักรวาลจีโน่ ทำไมชุดเกราะคริสตัลสีดำถึงได้ต้องการพาเรามาที่นี่ ทำไมที่นี่ถึงมีวิหารพระเจ้าเหมือนกัน ในตอนนี้หานเซินต้องการจะเข้าไปในวิหาร Evil Lotus God โดยเร็วที่สุด และดูว่า Evil Lotus God ที่มิสเตอร์หยางพูดถึงนั้นจะใช่ Evil Lotus God ที่เขารู้จักไหม เจ้าต้องรออีกสองวันกว่าจะถึงวันเปิดโลหิตชีพจร เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะมาดูพิธีกรรมพร้อมกับคนอื่นๆได้ มิสเตอร์หยางพูด เขาลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนที่จะพูดต่อไปว่า บ้านของข้าอยู่ในเมือง Ancient God ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ ทำไมเจ้าไม่มาค้างคืนที่บ้านของข้าสักสองวัน เอาสิ หานเซินพยักหน้า เขาไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล เขาไม่ใช่หัวขโมยหรือโจร ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เขาก็ไม่อยากจะใช้กำลัง การรอคอยสองวันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร มันไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องตีฝ่ายามเพื่อเข้าไปในวิหารพระเจ้า เมื่อหานเซินไปถึงบ้านของอีกฝ่าย มิสเตอร์หยางก็เชิญหานเซินมานั่งลงในห้องนั่งเล่น ก่อนที่เขาจะนำน้ำชามาให้และพูด เจ้ารออยู่ที่นี่สักครู่ ข้าจะไปเตรียมสถานที่ให้เจ้าได้พักผ่อน หานเซินมองไปที่มิสเตอร์หยางและพูดอย่างไร้ความรู้สึก มิสเตอร์หยาง เจ้ารู้สินะว่าอะไรที่ควรพูด อะไรที่ไม่ควรพูด มิสเตอร์หยางรู้สึกหนาวขึ้นมาและตอบอย่างจริงจัง เออเออ เจ้าไม่ต้องกังวล ข้าเข้าใจดี เจ้าเป็นแค่คนที่มาจากนอกเมือง หลังจากที่มิสเตอร์หยางออกไปแล้ว หานเซินก็นั่งดื่มชาอยู่ในห้องนั่งเล่น นอกจากเรื่องที่พลังถูกจำกัดโดยโลกใบนี้แล้ว อย่างอื่นทุกอย่างนั้นก็ไม่ได้แตกต่างไปจากจักรวาลจีโน่ที่หานเซินจากมา แม้แต่น้ำชาก็รสชาติเหมือนกัน หานเซินเอนตัวพิงกับประตูของห้องนั่งเล่น เขายกชาขึ้นดื่ม ขณะที่มองไปที่ภาพวาดบนกำแพง มันเป็นภาพวาดของยีนเลส หานเซินประหลาดใจกับความจริงที่ว่าหนึ่งในภาพวาดของยีนเลสนั้นดูคุ้นเคยอย่างมาก มันดูเหมือนกับ Empty Dragon King ขณะที่หานเซินมองไปที่ภาพวาด จู่ๆก็มีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นมาจากด้านนอกประตู เจ้าคือมิสเตอร์หยางใช่ไหม หานเซินหันไปมองและเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ด้านนอกประตู เธอสวมใส่ชุดสีเขียวและดูงดงามมากๆ เธอดูอายุประมาณ ยี่สิบ ปี เจ้ามาด้วยเรื่องอะไร หานเซินถามด้วยความสงสัย ถ้านี่เป็นบ้านของมิสเตอร์หยาง และผู้หญิงชุดเขียวมาหาเขาถึงบ้าน แบบนั้นทำไมเธอถึงไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหน้าตาเป็นยังไง ข้าไม่ได้คาดคิดว่ามิสเตอร์หยางจะยังหนุ่มขนาดนี้ ชื่อของข้าคือ Peaceful มิสเตอร์ชิลแนะนำให้ข้ามาที่นี่ ข้าต้องการให้มิสเตอร์หยางช่วยคำนวณหาตำแหน่งของชีพจรพระเจ้า ผู้หญิงชุดเขียวอธิบายว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่อย่างไม่พูดอ้อมค้อม ก่อนหน้านี้หานเซินได้ยินจากมิสเตอร์หยางว่ามิสเตอร์นั้นเป็นแค่ชื่ออาชีพ มันไม่ใช่ชื่อของเขา มิสเตอร์หยางคงจะต้องถูกจ้างโดยมิสเตอร์เหมิงเพื่อหาตำแหน่งของชีพจรพระเจ้า ไข่ยีนทั้งหมดจะกำเนิดขึ้นภายในชีพจรพระเจ้า ชีพจรพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่หาได้ยากมากๆ ไข่ยีนจึงหายากตามไปด้วย มิสเตอร์เป็นมืออาชีพที่เชี่ยวชาญในการหาพวกมัน